ความเสื่อมถอยหน่อยลงในการแสดงธรรมบ่มีเลยกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ่ว่าพระพุทธเจ้าองค์นั้นที่มีมาแล้วในอดีต ปัจจุบันและอนาคต จะบอกว่าพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ย่อมเสมอด้วยคุณของพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ จึงบอกว่าความเสื่อมถอยน้อยลงย่อมไม่มีแห่งการแสดงธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีบุญ ผู้ถึงความสงบแล้วคือผู้มีบุญนั่นเอง พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ที่จะไม่สร้างประโยชน์เพื่อผู้อื่นไม่มีเลย สิ่งใดที่พระองค์ที่จะไม่ทำเป็นประโยชน์ไม่มีเลย และบุคคลทั้งหลายที่นำธรรมของพระพุทธเจ้าไปปฏิบัติรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง ตามธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงแล้ว พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นก็บ่มีไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย กับบุคคลผู้ที่ปฏิบัติตาม และก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับบุคคลที่ไม่ปฏิบัติตามพร้อม และธรรมะจึงเป็นของกลาง จึงเป็นของโลก จึงเป็นของทุกชีวิตสรรพสัตว์ ธรรมะนี่แสดงความจริงอยู่ตลอดกาลทุกเมื่อทุกวินาที แต่ว่าพวกเฮานั่นน่ะบ่มีสติบ่มีความสงบบ่มีความตั้งมั่นเองในการที่สิเห็นความจริง ความจริงเกิด แก่เจ็บตาย แต่ความจริงที่พวกเฮาหลีกเลี่ยงหนีบ่ได้เลย ตาย ตัวนี้ทุกชีวิตสรรพสัตว์ทั่วโลกทั่วสงสารนี่ตายทั้งนั้นเนี่ยเป็นความจริงที่ทุกคนบ่ปรารถนาแต่ก็ต้องประสบพบทุกๆชีวิตที่เกิดขึ้นมานั่นแหละจึงบอกว่าพวกเฮานั้นบ่อยู่กับตัวเองก็เลยบ่เห็นความจริง ส่วนมากพวกเฮานั้นเอาความคิดเอาความรู้สึกโตเอาความนึกไปอยู่แต่กับผู้อื่นเพื่อให้ผู้อื่นทำให้ได้ดั่งใจตัวเองให้ผู้อื่นทำตามอารมณ์ตัวเองสนองตัณหาอารมณ์ตัวเองเออจึงมีความกระวนกระวายเร่าร้อนเอออย่างเช่นความรักของหนุ่มสาวก็เพื่อหวังครอบครองเอาไว้สนองตัณหาความอยากอารมณ์ตนเองเออจึงเกิดว่าของกูตัวกูของกูนั่นแหละพวกเขาบ่เข้าถึงสาเหตุแห่งความทุกข์ก็คือความอยากนั่นเอง สาเหตุแห่งความทุกข์สาเหตุแห่งความเกิดก็คือความอยากนี่แหละ ยกตัวอย่างเรื่องผัวเมียเรื่องผู้บ่าวผู้สาวเออเรื่องกามบัดนี้บ่ว่าตั้งแต่เรื่องผัวเมียบ่ว่าแต่เรื่องบอกเป็นกลางไว้ว่ากามราคะความยินดีพอใจในการที่จะเสพลิ้มรสอารมณ์ความรู้สึกในรูปลักษณะท่าทางของบุคคลที่เฮาชอบที่เฮาพอใจในรูปในรสในกลิ่นในเสียงกระทบสัมผัสทางกายเกิดความติดอกติดใจฝังแน่นเอาไว้เรียกว่าราคะนั่นแหละ ความยินดีพอใจในรูปรสกลิ่นเสียงนั่นเองตัวนี้แหละเหตุใหญ่มันเลยที่สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดบ่แม่นใช่เพียงแต่มนุษย์เท่านั้นเด้เออหมู่เทวดาเออก็ยังเป็นเดรัจฉานที่พวกเขาเห็นเห็นอยู่เหมือนกันเห็นบ่นี่เราจึงบอกว่าความจริงนะคือธรรมะนี่คือความจริงมันปรากฏการอยู่ตลอดกาลทุกเมื่อตลอดเวลาบ่ได้เลือกเพียงแต่ว่าศัพท์สมมุติมนุษย์เด้อนี่คนเด้อนี่เออสัตว์เดรัจฉานเด้อแต่สิ่งที่เฮามองบ่เห็นคือเทวดาเด้อเนี่ยเออก็ยังมีการเล่าร้อนกระวนกระวายเพราะอารมณ์แห่งราคะกามมีความปรารถนาความยินดีพอใจในรูปรูปร่างลักษณะท่าทางของบุคคลนั้นๆเออรูปรสต่างๆกลิ่นต่างๆเสียงต่างๆ บัดนี้บ่แม่นแต่เรื่องของคนในความพอใจในรูปร่างซึ่งกันและกันเรื่องของสีก็ได้เออรถสีดำรถสีแดงรถสีขาวนี่ก็เรียกว่าราคะความพอใจในสีนั่นเห็นบ่รูปรสกลิ่นเสียงนี่เออสัมผัสนี่รูปรสกลิ่นเสียงนี่ว่าแตะกลิ่นน่ะเออบ่แม่นแตะกลิ่นอันเนื้อหนังมังสาของหญิงของชายเหมือนกันดอกกินดอกไม้ก็เป็นราคะเห็นบ่นะกินดอกไม้เออเหม็นก็บ่พอใจหอมก็พอใจรสชาติบ่ว่าตารสชาติแห่งราคะรสชาติอาหารก็เหมือนกันเสียงก็เหมือนกันบัดนี้เออขนาดเสียง เสียงเพลงหรือเสียงคนเบาหรือน้ำหนักแห่งเสียงหรือการพูดเสียงกระทบกระทั่งกระแทกหรือพูดถูกใจพอใจนั่นนั่นแหละจึงบอกว่ารูปรสกลิ่นเสียงเป็นเสบียงแห่งทุกข์ที่สรรพสัตว์ทั้งหลายเก็บไว้แบกไว้ในหัวใจเจ้าของเองยินดีพอใจคนเฮาเนี่ยพอใจเอาเฉพาะที่ความว่าสุขปรารถนาเฉพาะความสุขความทุกข์กันรังเกียจมันเออก็นั่นแหละเหตุแห่งความทุกข์ล้วนๆเลยก็คือความปรารถนาสุขสุขที่ได้ดังใจนั่นแหละเออ เหตุของมันเลยล่ะอันนั้น เนี่ยทุกคนมาความปรารถนาความสุขนั่นแหละทุกข์จึงติดตามแม้บ่ปรารถนา เออเฮาบ่มีสติในการที่พิจารณาอนิจจังทุกข์อนัตตา เอออนิจจังคือความเปลี่ยนแปลงบ่เที่ยงแท้บ่จีรังยั่งยืนบ่ว่า รูปร่างบุคคลสัตว์สิ่งของ รูปรสกลิ่นเสียงต่างๆเออหาความ จีรังยั่งยืนบ่ได้มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาก็เคลื่อนไป สู่ความแตกดับเป็นธรรมดาตายเป็นธรรมดาไหมรูปรสกลิ่นเสียงก็แตกดับตายเป็นธรรมดา นั่นแหละธรรมชาติมัน มีความเกิดขึ้นมันก็เคลื่อนไหวไปสู่ความแตกดับเสื่อมสลายเหมือนกันแต่ของเองก็ยังตาย สิ่งอื่นก็ตาย จึงบอกว่าธรรมชาติมันแสดงตลอดกาลแต่ว่าเฮานั่น บ่มีสติ ในการแยกแยะพิจารณา หาอันใดผิดอันใดถูกหรือแยกแยะพิจารณาหาว่า อันนี้เกิดอันนี้ดับเฮาบ่เคยเห็นความดับของมัน อย่างถึงอกถึงใจ เออ สมมุติว่า เฮาเห็นคนอื่นตายญาติผู้อื่นตายในญาติของหมู่ของพวกเจ้าของเอง ถ้าพ่อแม่เขาตายหรือบุคคลที่รักเขาตายเฮาสิบ่มีความรู้สึก อ่าเสียอกเสียใจ ยึดมั่นถือมั่นโศกเศร้าอาลัยอาวรณ์เหมือนคนที่เขามีความผูกพันเด้ เออ ว่า พ่อแม่หมู่ตายจังซี่ ปลอบใจด้วยคำปลอบใจแบบโลกนั่นล่ะเออ ทำใจเด้อผู้ใดก็ตายคือกันนั่นแหละแต่ว่าบ่เข้าถึงจิตใจเจ้าของบ่เข้าถึงความรู้สึกเจ้าของเด้ เพราะว่าหยังเพราะว่ามันบ่คิด ว่าผู้นี้มีคุณหรือมีอิหยังก็แล้วแต่ในความผูกพันรู้จักบ่ล่ะบ่มีความผูกพัน มันเลยบ่ลึกซึ้งละเอียด นั่นแหละนี่คือธรรมชาติก็แสดงอยู่ แต่ว่าบัดนี้ถ้ามันมาเกิดกับตัวเองเด้ เพราะความผูกพันยึดมั่น ตัวเองก็เลยรู้สึกเสียอกเสียใจ โศกเศร้าอาลัยคิดนึกปรุงแต่งภาพที่เคยผ่านมานั่นนั่นนี่นี่คิดถึงคิดฮอดบ่อยากให้ตาย บ่อยากให้เป็นหยังเลยล่ะนั่น ความยึดบ่ล่ะวะสัตว์แปลว่าผู้ยึดมั่นถือมั่น แปลว่าผู้ยึดติด ในอารมณ์ความรู้สึกที่ตัวเองพอใจอยากให้เป็น นี่เอิ้นว่าสัตว์ มนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานกับสัตว์เทวดากับสัตว์ เห็นบ่พรหมกับสัตว์ นั่นแหละ พวกเขาบ่มีสติในการแยกแยะและพิจารณา เออในความเกิดในความดับนั่นเองพวกเขาเลย มีแต่ความดิ้นรนขวนขวายหาเข้ามาหาเข้ามา แต่บ่ได้ฮู้ดอกว่าเจ้าของจักสิตายเมื่อใด เออแล้วลึกนึกถึงความตายเป็นมั่งบ่บุ คนเฮามาฟัง มาฟังธรรมมาเปรียบเทียบมามีสติแยกแยะความผิดความถูกความเกิดความดับแยกแยะได้ถ้าขนาดว่าแยกแยะได้สรุปผลลงได้ แต่ว่าถ้าบุคคลที่รัก ยึดมั่นถือมั่นอยู่นั้นตายมันก็ยังบ่อาจสามารถปล่อยวางได้ บ่อาจสามารถสิหลุดออกเลยทีเดียวแบบบ่มีอารมณ์โศกเศร้าอาลัยอาวรณ์บ่มีเลยนี่ยากยากเออถ้าเฮาสิคิดเอานี่สิบ่ได้เด้บัดนี้นั่นแหละพระพุทธเจ้าเฮาจึงสั่งสอนให้พวกเฮาว่าจงหาเครื่องยึดเหนี่ยวแห่งตนที่พึ่งแห่งตนตนเป็นที่พึ่งของตนเออเพราะว่าพวกเฮาคิดหวังและพึ่งพาบุคคลผู้อื่นสิ่งอื่นเฮาจึงบ่เป็นอิสระจากสิ่งทั้งปวงอิสระจากความรักและความเกลียดเห็นบ่นี่อิสระจากความพอใจและไม่พอใจเพราะเฮามีความหวังเออหวังว่ามารดาบิดาจะเลี้ยงเราไปตลอดก็บ่ได้ว่าหวังแต่ว่ามันมีอยู่ในหันหวังว่าบุคคลที่รักจะไม่ตายจากเนี่ยมีความหวังนั่นแหละเอิ้นว่ายึดติดก็เลยยึดมั่นถือมั่นก็ว่าพระพุทธเจ้าเฮาจึงให้พวกเฮานั่นน่ะหาวิธีพึ่งตนเองตามความเป็นจริงซะพึ่งตนจึงว่าพึ่งตนแล้วก็พึ่งธรรมพึ่งธรรมหมายถึงเอ่อเห็นรู้แจ้งแท่งตลอดตามความเป็นจริงเออบ่ขัดบ่ข้องบ่คาเออว่าทุกอย่างนี่มีความเกิดคนเกิดมาทั้งหลายอาศัยข้าวน้ำอาหารลมหายใจเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยเป็นแค่เครื่องทำมาหากินหากินไปแค่เพียงแค่ตายนี่มันก็สรุปได้ว่าเกิดมาตายแต่เฮ็ดจังใดเฮาสิบ่ลำพึงลำพันโศกเศร้าอาลัยอาวรณ์เออเพิ่นจึงให้พวกเฮาน่ะฝึกทำสมาธิเออพึ่งตนเองพึ่งหม่องใดบัดนี้กายเวทนาจิตธรรมอ่าเป็นไงบ่หาอยู่หาเครื่องอยู่เครื่องอยู่เรือนแห่งใจหรือที่อยู่แห่งความรู้สึกนึกคิดแห่งตนเออแต่ก็ต้องพึ่งลมหายใจนั่นแหละทุกคนให้มีสติความนึกความระลึกความคิดถึงเอออยู่กับลมหายใจไปเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่กับความรู้สึกในกายแห่งตนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเออกายเวทนาจิตเออจิตก็คือความคิดนี่แหละเมื่อจิตเห็นจิตแล้วมันอยู่มีที่อยู่แล้วมันก็หมดปัญหาหมายถึงว่าเฮารู้ทันความคิดของเฮาเองเวลาเฮาเข้าไปคิดถึงคนนั้นคนนี้สัตว์นั้นสัตว์นี้เรื่องราวต่างๆนานาสารพัดเฮาสิไปปรุงไปแต่งอยากให้มันเป็นเด้ตะกี้บ่มีเครื่องอยู่บ่มีเครื่องฝึกบ่มีคำสอนพุทธเจ้าเลยบ่มีผู้ใดคิดหยังออกเพิ่นเลยเอิ้นความไม่รู้บาดนี้เพิ่นนำความรู้ความรู้นี่มาให้หมู่สัตว์เดินตามแล้วพวกเฮาถ้าผู้ใดปฏิบัติตามก็เห็นผลแก่ความสงบของคนผู้นั้นบ่ปฏิบัติตามก็บ่เห็นผลแก่คนผู้นั้นเหมือนกันจึงบอกว่าพระพุทธเจ้าเฮาบ่มีส่วนใดส่วนเสียบ่มีผลใดส่วนเสียกับบุคคลผู้ทำตามหรือไม่ทำตามแต่ว่าเพิ่นนำความจริงอันนี้มาให้ทุกคนเห็นหรือปฏิบัติตามก็สิพ้นออกจากความเวียนว่ายตายเกิดได้จึงบอกว่าเพิ่นบ่มีใดส่วนใดส่วนเสียกับไผดอกเด้อนะขึ้นอยู่กับพวกเฮาเอง ปฏิบัติเองก็รู้เองเห็นเองบ่ปฏิบัติเองก็บ่รู้หยังก็เป็นไปตามการกระทำแห่งตนคือเก่า นั่นแหละทุกคนจึงว่าให้ทุกคนนั่นน่ะ สมาธินี่ อ่าเฮาสิเว้าว่าไร้รูปแบบ คำว่ารูปแบบคือรูปแบบทางกาย เออไม่ไม่เกี่ยวกับการยืนการเดินการนั่งการนอน เออแต่ว่าเริ่มต้นการฝึกก็เลยต้องอาศัยท่าโดยรูปแบบลักษณะท่าทางเสียก่อน แต่เฮาเน้นบัดนี้สมาธินี่ เฮาบ่ยึดติดรูปแบบ แต่ให้ทุกคนน่ะนะนึกถึงลมหายใจเข้าออก ทั้งๆที่ทำงานอยู่ก็ได้ยืนอยู่เดินอยู่นั่งอยู่นอนอยู่ หรือทำกิจการทั้งปวงใดทั้งนั้น คือคิดถึงลมเข้าลมออกแล้วก็อยู่ในความรู้สึกในกายแห่งตน เออ <coughs> มันนึกว่าสตินี่ให้กำกับกายเวทนาจิตนะแล้วก็ธรรม เออธรรมนี่คือความจริงมันมีอยู่แล้วแต่ว่าเฮาบ่ทันเห็นมัน จริงเกิดจริงดับจริงเกิดจริงตายจริงเกิดจึงเจ็บจึงปวดจึงป่วยแล้วเฮาบ่เห็นเฮาบ่มีเครื่องสังเกตเฮาบ่มีจุดยืน จึงบอกว่าให้ทุกคน ยืนอยู่กับลมหายใจนั่นแหละหรือเกาะลมหายใจคิดถึงลมหายใจก็ว่า นั่นแหละอยู่กับลมเข้าออกแล้วเฮาสิค่อยๆเห็นความคิดดอก เดี๋ยวก็คิดถึงคนนั่น เดี๋ยวก็ฮักมั่งเดี๋ยวก็ซังมั่ง พอใจมั่งบ่พอใจมั่งเป็นห่วงกังวลความนั่นความนี้สารพัดแต่สินึกขึ้นมา นั่นแหละเพิ่นจึงว่าให้พยายาม ตอนแรกเฮาก็ต้อง จิตเจตนาตั้งใจไว้ก่อน ทำความตั้งใจเอาไว้ตั้งใจว่า สินึกถึงลมหายใจเออตั้งใจไปเรื่อยใจเรื่อยไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็คอยอยู่เอง เออเรียกว่าฌานก็ว่าคือเพ่งเพ่งหรือจิตเจตนาว่าเฮาสิซ้อมหรือสังเกตเฉพาะลมเข้าลมออกใน รูจมูกของตัวเองเนี่ย รูจมูกตัวเองแล้วเฮาก็สิถ้ามันเริ่มเริ่มค่อยเป็นค่อยไปแล้วอาการปีติก็สิเกิดที่เฮาใส่วิธี จับจุดอุณาโลมหรือความรู้สึกที่นิ่มๆหน่วงๆอยู่ในระหว่างกายแห่งตนเองโดยอาศัยการไปตั้งเอาไว้เป็นกรรมฐานอันหนึ่ง ที่อยู่ใน กลางหน้าผากเฮานิ่มๆหน่วงๆเรียกว่าเวทนาในเวทนา เออถ้าเวทนานอกมันเป็นจังได เวทนานอกหมายถึงไปรักคนนั้นไปเกลียดคนนี้พอใจมั่งไม่พอใจมั่งสุขมั่งกับเขามั่งทุกข์กับเขามั่งนี่เรียกเวทนานอกออกนอกเบิด ถ้าเวทนาในเวทนานี่หมายถึงอุเบกขาเวทนา เวทนามีสามสุขเวทนาทุกขเวทนาและอุเบกขาเวทนานี่เรียกว่าเวทนาในเวทนาอันเป็นเวทนาในกายอันก่อเกิดขึ้นจากจิตที่ไม่คิดไม่นึกจึงจะเกิดความรู้สึกอันเป็นอุเบกขาเวทนาได้ เนี่ยจังว่าให้ทุกคนเน้นย้ำอยู่เมืองนี้บัดนี้ นั่นแหละ เดี๋ยวเฮาสิควบคุมจิตของมันเองดอก <coughs> อาศัยฌานอาศัยการเพ่งอาศัยการจิตเจตนาตั้งใจอยู่เพ่งอยู่เล็งใส่เกาะอยู่ในลมหายใจเข้าออกเนี่ยแล้วมันก็เกิดขึ้น มีมีเครื่องอยู่ได้แล้วตัวนี้จะเป็นตัวความรู้สึกตัวกะว่าเนี่ยรู้สึกตัวอยู่ในกลางคิ้วกลางหน้าผากเขาเองเด้อว่าความรู้สึกตัวถือว่าสติกับสัมปชัญญะสติระลึกนึกถึงลมหายใจสัมปชัญญะคือรู้สึกตัวเนี่ย เมื่อมันรู้สึกตัวได้แล้วทำให้บ่อยทำให้มากทำให้ชิน ก็เกิดเป็นสมาธิ สมาธินี่จิตตั้งมั่น เออก็ตั้งมั่นในลมหายใจนี่แหละ เออเป็นจิตตั้งมั่นตั้งอยู่กับลมหายใจนี่เองคือความคิดแน่นิ่งอยู่เป็นอารมณ์เดียวเออเพิ่นจึงบอกว่าจิตหนึ่งมั่ง เออเอกคตารมณ์เอกคตาจิตมั่งหรือเป็นผู้มีจิตหนึ่งเพ่งอยู่ในอารมณ์ที่เป็นหนึ่ง ในความรู้สึกในกายนี่ ตั้งอยู่จังซี่เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเมื่อ มันมีความตั้งมั่น เออเอิ้นว่าสมาธิได้แล้ว บ่อยมากชิน เออ ฝึกไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนถึงที่สุดอะ มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นหรือ เอ่อเฮาเห็นคนนั้นคนนี้เขาทะเลาะกันเรื่องใดก็แล้วแต่คุยกันเรื่องใดก็แล้วแต่เราไม่นำสิ่งนั้นเข้ามาคิด ไม่นำสิ่งนั้นเข้ามาคิดถ้าจิตมันตั้งมั่นอยู่กับ ลมหายใจมั่งอยู่กับ ความรู้สึกแห่งกายคืออุณาโลมเฮามั่ง หรือปีติอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ว่าอยากให้เอาแค่อุณาโลมซะก่อน นะ เพราะว่ามันจับจุดบ่ทันได้ <coughs> อุณาโลมก่อน อุณาโลมหรือนิ่มๆหน่วงๆกลางหัวก็ก็ได้ นั่นแหละมันก็บ่นำสิ่งที่เขาที่เขาเห็นเขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้ยินเสียงนั่นเสียงนี่เขาเปิดเพลงร้องเพลงหรือกล่าวหยังก็แล้วแต่ไม่นำเข้ามาคิด แน่ก็เอิ้นว่าจิตตั้งมั่นจิตตั้งมั่นแล้วก็เปิดเป็นปัสสัทธิ จักว่า เออฌานเพ่งแล้ว เมื่อ ปัสสัทธิสงบแล้วก็เอิ้นว่าสมาธิเมื่อเข้าถึงสมาธิแล้วมันก็เป็นอุเบกขา เออบัดนี้เป็นคำว่าอุเบกขาตัวนี้เป็นสังขารุเปกขาญาณเด้บ่ท่านจะเป็นอุเบกบ่แม่นอุเบกขาเวทนาได้บัด อุเบกขาเวทนาเป็นดุจดังว่าเครื่องเตือนตัวเองว่าเฮายังอยู่ในตัวเองอยู่ซื่อเด้คืออาการนิ่มนวลนี่แหละอุเบกขาเวทนาก็ดีนิ่มนวลระหว่างกลางคิ้วเนิบเนิบอยู่นี่แหละ ต่อไปน่ะสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นกระทบกระทั่งตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงได้กลิ่นได้รสกระทบสัมผัสแล้วจิตไม่คิดไม่นึกมันก็เกิดกลายเป็น สมาธิจิตตั้งมั่น ด้วยอุเบกขา เป็นสังขารุเปกขาญาณ อุเบกขาได้บาดนี้ นั่นแหละ สมาธิหรืออัปปนาสมาธิบาดนี้ที่แรกเข้ากับฝึกแบบนี้ซะก่อนฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เมื่อสมาธิเต็มภูมิ เป็นอัปปนาสมาธิของมันเอง จิตไม่หวั่นไหว จากบาละเอ่อที่เพิ่นใส่ศัพท์ว่า พุทธัสสะโรกธัมเมหิจิตตังยสนะกัมปติอโศกังวิริยังเขมังเอตัมมังคารุมุตตมัง เออ <coughs> เมื่อโลกธรรมแปด กระทบกระทั่งแล้ว จิตไม่หวั่นไหว ความรู้สึกพอใจและไม่พอใจย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ภพดับ ภพเกิดขึ้นไม่ได้เพราะความรู้สึกนั่นแหละคือภพแต่ว่าบัดนี้ความรู้สึกทั้งสามไม่มีเหลือแต่ความรู้สึกกาย จักว่าล่ะ ความรู้สึก สุขเวทนาก็ไม่มีทุกขเวทนาก็ไม่มีอุเบกขาเวทนาก็ไม่มี มีแต่รู้ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นก็ดับเป็นธรรมดา รู้นี่ไม่ใช่พูดแต่มันรู้อยู่ข้างในไม่มีคำพูดนี่เป็นการบอกซื่อๆ เอ่อนำนำคำบอกออกมาบอกให้ฟังซื่อ นั่นแหละเรียกว่าอัปปนาสมาธินี่เป็นสมาธิธรรมชาติโดยไม่ได้มีเจตนาแต่ว่าต้องฝึกมาจากที่แรกซะก่อนเด้ บ่แม่นว่ามันลัดเอาคำเว้าเฮาเด้ ดูแบบใดก็เป็นสมาธิมุดน้ำอยู่ก็เป็นสมาธิลอยน้ำขึ้นรถคุยกันวากๆอยู่ก็เป็นสมาธิเออเป็นอัปปนาสมาธิละจิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหวนะ ในความสงบอานเป็นอุเบกขาเลยสมาธินี่บ่มีเจตนาอีกเห็นบ่ นั่นแหละ นี่แหละคือ ให้ทุกคนฝึกเริ่มต้นโดยเจตนาสกรโดยการทรงฌานเจริญฌานสกรเออเดี๋ยวมันก็เข้าไปสู่สมาธิขั้นนั้นขั้นนี้ก็ว่าไปขณิกสมาธิอุปจารสมาธิผ่านอุปจารสมาธิสิ่งที่อุบัติขึ้นมากระทบกระทั่งแล้วไม่คิดไม่นึกมันก็เป็นอัปปนาสมาธิเองเป็นสมาธิเต็มภูมิเป็นอัปปนาสมาธิเป็นสมาธิที่ไร้เจตนา มันเป็นของมันเออเราต้องเริ่มต้นที่แรกให้มันเป็นซะก่อนนอกนั้นมันจะเป็นไปเรื่อยๆเป็นไปเองแต่เราต้องมีสติสติจึงสำคัญความคิดความนึกของเราเองน่ะสำคัญสำคัญมาใส่สำคัญมาลม สำคัญมาอุณาโลมเฮ็ดอยู่แค่นี้ เออเมื่อเข้าถึงขั้นอัปปนาสมาธิหรือสมาธิเต็มภูมิแหละเป็นสมาธิที่ไร้เจตนา นั่นแหละ ทั้งเบิดนี่มันก็มารวบยอดที่สมาธิประกอบไปด้วยปัญญาเพราะ รู้เห็นความเกิดดับ นี่ต่างหากเอาพอละ
วาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิ